โอ้โห กดไม่ติดไม่ทัน
โอ้ยโคตรไวมือ ยาก ไอสัตว์เอ้ยกดผิด กด อาร์ สองเยอะใส่ดาวเยอะ ช้าได้ชัวร์เอาช้าได้ชัวร์แล้วกู จื๊บจื๊บเออ จากโรนัลโดเปล่า รู้จักโรนัลโดเปล่า อันนี้อะไรอันเนี้ยใช่ไหม
ไม่รู้อะ พัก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 ไม่พักพักพัก
เอาใหม่ใหม่พี่พี่เอาที ผมผม ไอ้ไอ้เชี่ยมันลอยอยู่บน อายุ กูออกไป
เอ้าเกิดอะไรขึ้น
ผมตก โอ้เชี่ยไม่ทัน หนักแล้ว
เฮ้ยมันหิวเลือด
ใช่ มันเป็น darkness
โอ้ยแตกรัวๆเลยวะโดนเลยวะ
มันแพ้ไฟนะพี่ เมื่อกี้ผมใส่ไฟมัน ลดอยู่ เอาเอาพี่ จิต ไป อะไรอีกอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ได้นี่ สวยสวย ชุดอาชีพ
ชนะจบ
เฮ้ยจบ โอ้ย
ยากชิบหาย
เนี่ย
Wanu. Kalik.
กูชูดไม่โดนด้วยนะเมื่อกี้
<laughs>
Foka furs. Kraka your malfunction. Nehu el dummer.
Eldig lille kvinn. Je Vlad, je kom to aka mamahom se very worry.
Vem i helvete i du? Ni dressi even med Fun! Ha!
แต่ยี่นี่มาสู้ให้เลยวะ แวมไพร์อะ
ไม่รู้คืออะไรยังไม่รู้เลย
Vips. Locker back de snobby. All er frisk et sund. Oh, looky. Es null pastens Altraheim, me it's okay. Sal grande et lang gang. Snarksal et visitici perfecte.
เขาผ่านหนึ่งสองห้าแล้ว
Gammel Damborg.
ยอดใช้มือ
Et Baci.
เฮ้ยเที่ยงคืนเหรอ
เออคุณบีมว่าไง
E per mignon de muste vel vrikvira tu. Altvel
ได้สุดๆตี
vino tip-top de nea visilunic lutus.
หนึ่ง
Sisa
ได้เล่นได้ถึงตีหนึ่ง
visi hepstaji. Resti structi. Jevel pax de grande praxta de Vlad.
อ่าอ่า อออนเลยป่ะเนี่ย
Mle!
เออเออโอเค
เนี่ยดีนะจบเกมพอดีเลยตอนแรกถ้าไม่จบผมไม่ไปเล่นกับมันแล้วเนี่ย กูเอาให้จบอ่ะ อุ้ยได้ achievement ด้วย
ได้ trophy เฉย เออ <laughs> เฮ้ยสองถ้วยว่ะ
อุ้ยสองอันเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยได้ถ้วยบานาน่าด้วย
อ๋อ เออได้หมดฮาร์ดกับบานาน่าอะไร
ไอ้ปลดล็อกอะไรไม่รู้เต็มเลยเนี่ย
อืม
ปีศาจ อะไรวะ กูกูยังต้องเล่นอีกใช่ไหม กูถ้าไม่ได้ พี อาร์ ก็ไม่ผ่านอ่ะไม่ได้ใครสักคนหนึ่ง
<laughs>
Wanu.
อุ้ยที่มันสะท้อนกลับเว้ย เอ้า อันนี้พี่
กดอะไรวะ
อ๋อ พี่ลองฟ้าผ่าดิลองเดี๋ยวผมใส่ใส่ฟ้าผ่า
คืออะไรนะ
เดี๋ยวผมใส่ฟ้าผ่า พี่ทำท่านั้น เดินเข้าไป ที่ที่ อมตะ
เลือก <laughs> กดฟ้าผ่ากดอะไร
ไฟสอง แล้วก็ความมืดแล้วก็สายฟ้าสองอัน
แล้วกดอะไร
กด อาสองครับ
อ๋อมันกดง่ายนี่หว่า
ใช่ ผมก็เลยสแปมไงผมก็เลยบอกว่า หนีมัน ผมว่าเวทนี้ที่โกงสุดละโคตรแรง
เฮ้ยมันบอกว่าฉันคิดถึงอาจารย์เลยวะ
ที่ทำ achievement เกมนี้แม่งโคตรเท่อะ โคตรยาก ไอ้สัส แต่ไอ้นี่มันเยอะอะ puzzle อะใช่ไหม
อืม ไงเป็นไงยืนกลางสายฟ้าอย่างเงี้ยล่ะ เฮ้ย
ลูกเขา
ดี
เจาะเรียบวันพุธ
พูดไหน
พุธหน้าแล้วเขาต้องไปคนเดียว
เออ เรียกเขาไปส่ง จะได้เรื่อง ก็มี ก็จะถัดไปอีก
เขาต้องทำผม ให้เลือก มาเป็น
ต้องไทยก่อนใช่ไหม จะแจก ยุบลง อุ้ย ก็ยุบลงเยอะ ก็ยังมีอยู่ใช่ไหม เยอะไหม หรือว่าเท่าเดิม ไม่ไม่ลง
ไม่รู้ว่าบางทีมันก็ยุบบางทีมันก็
น้ำน้อยหรือเปล่าไม่เขาถามเฉยๆ แต่ดู เขาจะกดอันนี้เขาจะกดอันนี้แต่เดี๋ยวมันมาอันนี้เราลองรู้ว่า ไม่อยากกดอันไหน เนี่ยเห็นปะ ไม่ได้หรอกรู้ป่ะปะ
Huh? Vakker?
นี่คือฉากจบ
เมื่อกี้แม็กไม่ได้กดอะไรใช่ป่ะ
เออไม่ได้กดเลยเลย
มันนับห้าสี่สามสองมันไปไหนไม่รู้เนี่ย
ไม่มันบวมขึ้นคือเป็น ท่าน อุ้มของ